สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 24 มิถุนายน 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 21 นะครับผม สำหรับวันที่ 21 นะครับผมแอดมินให้อยู่ที่ 7 กับ 5 นะครับผมสำหรับตัวเด่นไม่มานะครับผม มาเฉพาะตัวรองนะครับผมตัวกันคือ 9 นะครับผม มาเลขในตารางนะครับผม 1991 สำหรับ 18 มาในชุดวิน 3 ตัวนะครับผมเป็นล่างชุด 6 ตัว ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 24 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับผมจะมี 1 5 6 7 9 2 แอดมินจะให้อยู่ที่ 1 และก็ 6 1 มี 1 2 1 4 1 5 1 7 และก็ 18 สำหรับ 6 นะครับผม 63 64 65 67 และก็ 68 สำหรับตัวกันนะครับผม 93 สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมมี 11 66 และก็ 99 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางเป็นชุดวิน 3 ตัวนะครับผม752มี012 469 267 315แล้วก็961สำหรับ1นะครับตัวเน้นตัวเจาะมี 12 14 17 6จะมี 67 64 63 เบิ้ล11 66สำหรับ3ตัวนะครับผม752 012 267แล้วก็315 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ